นี้ บ้านเรากำลัง <coughs> วุ่นวายอยู่กับเรื่อง นายกอยู่แปดปีหรือไม่แปดปี กำลังเถียงกันอยู่ นะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าเกินแล้ว บางคนก็บอกว่าอยู่ได้อีกสองปีบางคนก็บอกว่าอยู่ถึงปีเจ็ดศูนย์ด้วย คือตอนนี้มันยังเอาอะไรได้ไม่ได้ แต่ในฐานะที่ผมอ่าน แล้วก็คุยกันหลายฝ่าย ผมไม่ใช่นักกฎหมาย แต่คุยกับนักกฎหมาย เขาก็คุยไปในรูปแบบที่เรียกว่าเรามีนายก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนที่มีรัฐประหาร รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เรามีนายกจะเรียกว่านายกคสช.เพราะว่ามาจากรัฐประหารเป็นรัฐาธิปัตย์ ใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ไม่ใช่ฉบับถาวร ตอนนั้นก็บอกว่า นายกคนนี้ นายกคสช.เนี่ย ก็คือโจรนั่นเองอะ โจรที่เข้ามาปล้น อำนาจของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เสร็จแล้วพอมาถึง ปัจจุบันนี้ จากนายกคสช.สี่ปีมาเป็นนายกจากการเลือกตั้งครั้งแรกนายกการมีครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยผ่านรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ก็นายกมาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่เราประกาศใช้ไม่ใช่เรามาชั่วคราวแล้ว ตอนชั่วคราวนั้นมารัฐาธิปัตย์ ใช่ไหมเป็นรัฐาธิปัตย์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ นายกมาจากการเลือกตั้ง จากรัฐบาลจากจากรัฐสภา แต่เสร็จแล้วพอถึงนับอายุ รัฐบาลนับนายกอายุว่าจะแปดปีหรือไม่แปดปีเอามารวม เอาสี่ปีคสช.มารวมกับสี่ปีที่อยู่ตอนนี้ว่านายกครบแล้ว นี่ตอนเนี้ย กำลังเถียงกันอยู่ ผมไม่เออไม่ใช่ไปนักกฎหมาย ผมว่า นายกประยุทธ์หรือลุงตู่เนี่ย ถูกไล่เช้าไล่เย็น เช้าก็โดนไล่เย็นก็โดนไล่ก็คือก็โดนไล่ คือถ้าเผื่อ บ้านเมืองเรา
ส่วนส่วนตัวผมส่วนส่วนตัวผมเรื่องเรื่องแปดปีนะครับส่วนตัวผมผมไม่รู้สึกกังวลเลยครับผมว่าลุงตู่
ฮะ
ได้อยู่ต่อ เพราะว่า กฎหมายเขียนตอนที่คสช.มีอำนาจ พูดถ้าพูดแบบเมาส์กันเองในใน ใน กลุ่มกันเองเงียบๆเบาๆก็คือคสช.คนไม่โง่ปล่อยให้ให้เขียนกฎหมายมาเพื่อมาดักดักตัวเองเอาไว้ตอนนี้ครับแล้วก็คนก็จะโจมตีว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเผด็จการแต่ผม ผมเชื่อว่ารัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่มาก็เพื่อ ประคับประคองรัฐธรรมนูญ ที่เขียนขึ้นมาใหม่ ให้มันเข้ารูปเข้ารอย ให้ภาวะบ้านเมืองที่ก่อนหน้าที่จะปฏิวัติเนี่ยมันวุ่นวายมากๆก็เขาอยู่มาเพื่อจะทำให้มันกลับไปสู่ภาวะปกติ แล้วก็เพื่อจะค้ำจุนสถาบันเท่านั้นเอง เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางผมว่าเขาก็ไป ผมไม่ได้ผมไม่คิดว่าเขามาเพื่อเพื่อ สืบทอดอำนาจมันไม่ใช่ยุคอย่างยุคเผด็จการยุคจอมพลถนอมจอมพล สฤษดิ์อะไรยุคนั้นแล้วมันมันผ่านมานานแล้วครับทหารยุคนี้ ก็ไม่ได้ทหารยุคนู้น ความคิดความอ่านทัศนคติต่างๆก็ไม่เหมือนกัน สถานการณ์ของโลกก็ไม่เหมือนกันมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่มีรัฐบาลทหารไหนในโลกที่จะ อยู่ได้อย่างมีความสุข คือคือหมายถึงผมหมายถึงประเทศไทยเราไม่ใช่อย่างเช่นเราไม่เหมือนพม่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลทหารเหมือนพม่า ทหารเขาก็เขาก็รักประชาธิปไตยเหมือนกันเขาก็ต้องการเขาก็ต้องการการปกครองแบบประชาธิปไตยเหมือนกัน เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาเรียนทหารเพื่อจะได้มาเป็นรัฐบาลปกครองประเทศ ไม่ใช่ครับ
อ่าฮะ
เป็นการใส่ร้ายกัน